โตดูโจทย์นะ ข้อสี่เขาบอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ คล้ายกับสามเหลี่ยม โอ เอ็น ที อ่ะมาดูซิสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ อยู่ตรงไหน อยู่นี่ครับ M เห็นไหม N O เห็นไหมสามเหลี่ยมรูปนี้เลยนะครับ มีความคล้ายกับสามเหลี่ยมที่มีชื่อว่าอะไรนะ โอ เอ็น ที อยู่ไหนครับ O นะ N T เห็นไหม โอ เอ็น ที รูปนี้ เห็นไหมมันมีความความคล้ายกันยังไงล่ะเอามาดูซินะครูขออนุญาตแยกรูปออกเป็นสองรูปนะครับนะก็คือรูปใหญ่ก็คือสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ นะครับก็จะเป็นรูปนี้ นี่ นี่แวบเขาให้นี่เตรียมไว้แล้วนะครับรูปนี้เลยนี่สังเกตเห็นไหมครับนี่ครูเอา เอ็ม เอ็น โอ นี่รูปนี้เห็นไหมมาเขียนใหม่นี่ไง เอ็ม เอ็น โอ นะครับรูปนี้นะกับสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งสามเหลี่ยมที่ชื่อว่า โอ เอ็น ที อยู่นี่ครับ โอ เอ็น ที รูปนี้ครูเอามาเขียนใหม่อยู่ตรงนี้ครับ โอ เอ็น ที นะครับนะอ้าวแล้วมันมีความคล้ายกันยังไงล่ะนะครูก็นี่ทำอย่างนี้เลยครับเอาสามเหลี่ยมรูปนี้เห็นไหมครับมาแปลงร่างใหม่นะแปลงร่างใหม่โดยใช้นะครับการพลิกกลับเห็นไหมพลิกเจ้าสามเหลี่ยมรูปนี้พลิกตั้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมมุม O ที่อยู่ตรงมุมฉากตรงนี้เห็นไหมโตนะอีกทีนะมุม O ที่อยู่ตรงมุมฉากตรงนี้นะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละถูกต้องไหมนะครับต่อไปมุม M ที่เป็นยอดแหลมมันก็ถูกตั้งขึ้นมันก็จะอยู่ข้างบนนี้ถูกต้องไหมครับและมุม N นะครับก็คือมุมที่เหลือตรงนี้นั่นเองถูกต้องไหมโต้นะครับอ่ะครูขออนุญาตเอาสีออกก่อนนี่น่ะตามนี้เลยนะเพราะนั้นก็จะเหลือสองรูปนี้ให้โต้มองนะครับนะมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะอ่ะครูก็เลยนี่ทำงี้เลยครับ ที เอ็น นะ ที เอ็น เท่ากับสี่ได้ยังไงนี่ไง ที เอ็น เท่ากับสี่ทันไหมนะครูเอาเลขสี่มาใส่นะครับต่อไปอ่า O T คืออะไรนั่นเอง โอ ที คือ x เห็นไหม โอ ที คือ x นี่ไง โอ ที คือ x นะครับเอามาใส่ให้หมดนะนี่คือรูปเล็กนะต่อไปรูปใหญ่นะครับรูปใหญ่ เอ็ม เอ็น เท่าไหร่ล่ะนี่ เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็ม เอ็น จะเป็นยี่สิบได้ไงก็คือเอาสิบหกกับสี่มาบวกกันใช่ไหมเอาระยะสองอันนี้บวกกันก็เลยได้เป็นยี่สิบนั่นเองเนาะต่อไปนะครับ เอ็ม โอ นะ เอ็ม โอ นี่ไง เอ็ม โอ ก็คือค่าอะไรนั่นเองค่า y นั่นเองนะฮะ ตามนี้ทันไหม ทีนี้พอมาดูนะฮะ วิธีการคิด ครับเนื่องจากโจทย์เขาบอกมาแล้วครับว่าสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ คล้ายกับสามเหลี่ยม โอ เอ็น ที นะครับดังนั้นนะเราจึงสามารถเอาด้านที่มันสมในกันอีกทีนะฮะเราสามารถเอาด้านที่มันสมในกันจับมาอัตราส่วนกันได้เลย ยกตัวอย่างเช่น นะครับ นะ ด้าน โอ เอ็ม นะที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับด้าน โอ เอ็ม ที่โจทย์กำหนดมาให้แล้ว นี่ อยู่ไหนครับ โอ เอ็ม นี่อยู่นี่ใช่ไหมครับจะสมในกับด้านไหนล่ะนี่ไงสมในกับอะไรฮะนักเรียน โอ ที นั่นเองอ่ะนักเรียนก็เติมไป นะครับ เอ็ม โอ กับ โอ ที นะฮะนี่ โอ ที นี่สมในกัน นะครับ และมันก็จะสามารถเท่ากับด้านที่มันสมในกันด้านอื่นได้อีกก็คือด้านไหนครับนี่ไง อ่ะเมื่อกี้เริ่มจากรูปใหญ่ก่อนเนาะ โอ เอ็ม ก่อนเนาะก็เริ่มจากอะไรฮะ เอ็ม เอ็น นะครับกับใคร กับ โอ เอ็น ทันไหม เอ็ม เอ็น กับ โอ เอ็น นะฮะเอามาใส่ นะครับ ต่อไปอีกด้านหนึ่งที่มันสมในกันแน่นอนครับก็คือด้านที่ชื่อว่า โอ เอ็น กับอะไรฮะ เอ๊ะใช่ โอ เอ็น ไหมเนี่ย ก็คือด้าน โอ เอ็น กับ ที เอ็น นั่นเองนะฮะ โอ เอ็น กับ ที เอ็น นี่เห็นไหม อ่า เอาละทีนี้เพื่อให้ตรงกับโจทย์ของเขานะครับเพื่อให้ตรงให้โจทย์ของเขาให้โต้แก้ไขตรงนี้นิดนึง ไอ โอ เอ็น น่ะครูเขียนเป็น เอ็น โอ ได้ไหม ได้จะได้ตรงกับโจทย์เขาเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน โอ เอ็น ครูเขียนเป็น เอ็น โอ แล้วกัน อืมเห็นไหมเพื่อมาดูในบรรทัดต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปเขาเริ่มมาแล้วว่าจาก จากอะไรครับ จาก ด้าน เอ็ม เอ็น ส่วนด้วย เอ็น โอ นี่ฮะก็คืออันนี้เลยเนี่ยเขาพูดถึงอันนี้อยู่ เอ็ม เอ็น กับ เอ็น โอ เนี่ยนะครับเขาตัวนี้มาพูดอยู่มันทำไมครับมันเท่ากับใคร มันเท่ากับนี่ไงลูก เอ็น โอ ส่วน ที เอ็น ถูกต้องไหมครับ เท่ากับ เอ็น โอ เห็นไหมครับส่วนด้วยอะไรฮะ ที เอ็น อ่าทันไหมเอาตรงนี้มาจับเท่ากันนะครับตรงนี้เราไม่พูดถึงนะเราไม่พูดถึงเราจับตรงนี้เอามาเท่ากันโอเคไหมครับ มันก็จะได้ว่าอะไรครับนักเรียน มันก็ได้จะได้เท่ากับอะไรครับ เราก็จับการจัดการย้ายข้างเอา เอ็น โอ ย้ายไปทำไมครับ มันส่วนอยู่ก็ย้ายเอาไปคูณใช่ไหมนักเรียน และเราก็ย้าย ที เอ็น ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้มันส่วนฝั่งนี้อยู่ก็ย้ายไปคูณเช่นกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรลูก นี่ย้ายไปเลยนะ ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น เอ็ม เอ็น ถูกต้องไหมครับ คูณกับอะไรครับ ที เอ็น นะครับ ส่วนฝั่งนู้นเอา เอ็น โอ มาคูณกับ เอ็น โอ ถูกต้องไหม เอ็น โอ ไปคูณกับ เอ็น โอ นะครับ จะกลายเป็นอะไรลูก จะกลายเป็น เอ็น โอ ยกกำลังอะไร เอ็น โอ ยกกำลังสอง เพราะคูณกันสองครั้ง ใช่ป่ะ ตรงนี้ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือ เอ็น โอ ยกกำลังสองนั่นเอง ซึ่งมันก็คือในบรรทัดต่อไปถูกต้องไหม เขาจึงย้าย เอ็น โอ ยกกำลังสองมาไว้ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ เอ็น โอ ยกกำลังสองที่เขาเขียนให้แล้วเนี่ย เอ็น โอ ยกกำลังสอง เท่ากับอะไรนะ ฝั่งนี้จริงๆมันต้องเป็น อย่าเพิ่งเขียนนะ จริงๆมันคือ เอ็ม เอ็น นะครับ คูณด้วย ที เอ็น ใช่ไหม เออ เอ็ม เอ็น คูณด้วย ที เอ็น ซึ่ง เอ็ม เอ็น มาดูสิ เอ็ม เอ็น มันคือเท่าไหร่นักเรียน เอ็ม เอ็น คือเท่าไหร่ครับ ดูแล้ว เอ็ม เอ็น คือ ยี่สิบ เห็นไหม เอ็ม เอ็น คือ ยี่สิบ แทนค่า ยี่สิบ ลงไปฮะ เอ็ม เอ็น คือ ยี่สิบ นะครับ แล้ว ที เอ็น ล่ะ ที เอ็น เท่าไหร่ล่ะ นี่ตามโจทย์เลย ที เอ็น เท่าไหร่ครับ สี่ นี่ นะ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ยี่สิบ ที เอ็น คือ สี่ แม้จับคูณกันนะฮะ เรียบร้อยสบายมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากหา เอ็น โอ ตัวเดียวนะครับ เอ็น โอ ตัวเดียวนะครับ อุ้ย ขอขออภัยนะ เอ็น โอ ตัวเดียวทำไงให้ square root หาย จะต้องทำไมครับ เออไม่ใช่ ทำไงให้ยกกำลังสองหาย เราก็ต้องถอด square root ถูกต้องไหมฮะ เออ ถอด square root ถอดยังไงเอ่ย อ่า ครูขออนุญาต นี่ แยก ยี่สิบ ออกเป็น สี่คูณห้า ได้ไหม เออ แยก ยี่สิบ ออกเป็น สี่คูณห้า ดังนั้นทั้งหมดก็จะกลายเป็น สี่คูณสี่คูณห้า ทันไหมฮะ ทันไหมฮะ ทันนะครับ นะครับ ซึ่งขออนุญาตเท่ากับไปเลยครับ นะ ถอด square root ออกมาแล้ว สอง ตัวดึงมา หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะนั้น สี่คูณสี่ ดึงออกมา หนึ่ง ตัวก็คือ สี่ เฉยๆ ส่วน ห้า ไม่มีให้ดึงออกมา เพราะฉะนั้นก็ต้องติด square root ไว้ข้างใน นี่นะฮะ เพราะนั้นสรุปได้แล้ว ความยาวของ เอ็น โอ มันคือ สี่ square root ห้า นั่นเองนะครับ นะครับ step แรกเรียบร้อย ต่อไปเขาพูดว่าไงครับ จากอะไรนะนักเรียน จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่ขออนุญาตเขียนก่อน สามเหลี่ยมมุมฉาก โอ เอ็น ที นะครับเราจะใช้ทฤษฎีบทของใครนะ ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไร มุมฉาก นี่พีทาโกรัส นะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โอ เอ็น ที อยู่ไหนเนี่ยขออนุญาตซูมเอาออกไป นี่ฮะ อยู่ไหนครับ โอ เอ็น ที นี่ไง โอ เอ็น ที คือรูปเล็กเนี่ยนะนะครับขออนุญาตใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลย นะครับ ได้ว่าอะไรนักเรียน นะครับจะได้อะไรฮะ จะได้ ขออนุญาตเว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดจะได้ไม่งงนะฮะ โอ ที ยกกำลังสองเท่ากับตืดๆเห็นไหมนี่คือโจทย์บอกนะครับ โต้ต้องจำทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้ได้ก่อนทฤษฎีบทว่าไงนะ นะถ้าเป็นรูปแบบนี้อ่ะขออนุญาต ทบทวนให้นิดนึงถ้าเป็นรูปแบบนี้นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม นี่สามเหลี่ยมมุมฉาก สมมติครูให้ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ถูกต้องไหมครับด้าน C คือด้านตรงข้ามมุมฉากทฤษฎีบอกว่า นะทฤษฎีบอกว่า ถ้าเราเอา C ยกกำลังสองคือด้านตรงข้ามเนี่ย ตรงข้ามกับมุมฉากมายกกำลังสองเนี่ยมันจะเท่ากับเอาด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองทำไมกันเอามาบวกกันนั่นเองนะครับนี่คือทฤษฎีจำได้ไหม นะครับถ้าไม่ทันหยุดคลิปดูนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ขออนุญาตเลื่อน นะครับ โอ ที คือด้านไหนพูด โอ ที คือด้านไหน โอ ที ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากหรอก แต่เป็นด้านประกอบมุมฉาก ถูกต้องไหมครับมันจะเท่ากับอะไรล่ะเออนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูที่ทฤษฎีนะครับคล้ายๆกับเขาถามตรงนี้ของเรา อ้าวแล้ว B น่ะเนี่ยสมมติถ้าเทียบกับทฤษฎีเนี่ยแล้ว B มันจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ นะเราก็จัดการย้ายข้างนะฮะจัดการย้ายข้างก็จะกลายเป็นเราจะย้าย A ไปฝั่งนี้นะครับวิธีย้ายย้ายยังไง A ถ้ามันไม่มีตัวเลขบอกเอ้ยตัวเครื่องหมายบอกข้างหน้ามันแสดงว่าบวกอยู่ใช่ไหม ย้ายไปก็ต้องย้ายไปลบก็จะกลายเป็น C ยกกำลังสองลบด้วย A ยกกำลังสองเท่ากับ B ยกกำลังสอง ทันไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับใหม่นะเอา B มาไว้ฝั่งนี้แล้วก็เอา C ลบ A ยกกำลังสอง อ่า C ยกกำลังสองลบ A ยกกำลังสองไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมนักเรียนนะครับ C คืออะไรนะทบทวนอีกทีคือด้านอะไรนะ ด้านตรงข้าม มุมฉาก นะครับยกกำลังสองถูกต้องไหมครับส่วน A คืออะไรนะ ด้านประกอบมุมฉาก กรอบ ลายมือไม่สวยมุมฉาก ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ นะฮะ ไปเปรียบเทียบครับปื๊ดกับโจทย์ของเรา โอ ที มันคือด้านด้านแบบไหนนะด้านประกอบมุมฉากใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากลบกับด้าน ประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็คือ โอ เอ็น ยกกำลังสอง เขียนตาม ลบด้วยอะไรนะ ที เอ็น ใช่ไหม ยกกำลังสอง นี่เห็นไหมตามทฤษฎี เอาละ จากนั้นแทนค่ามันลงไปนะฮะแทนค่ามันลงไป นะครับเมื่อกี้เรารู้อะไรมาแล้ว นะครับเอ้ย โอ เอ็น ขออนุญาตเปลี่ยนใหม่อีกแล้วเอาเป็น เอ็น โอ ดีกว่านะจะได้ไม่งงนะ เอ็น โอ แล้วกันเนาะเออ นะ เอ็น โอ ยกกำลังสองเมื่อสักครู่นี้หามาได้แล้วเป็นเท่าไหร่นะ เราจะไม่เขียนว่าเป็นสี่รูทห้ายกกำลังสองเรามาดูบรรทัดนี้เลยได้ไหม นี่เพราะ เอ็น โอ ยกกำลังสองคือบรรทัดนี้ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันคือยี่สิบคูณสี่มันเท่ากับแปดสิบฮะ ทันไหม นะครับไปลบกับ ที เอ็น ยกกำลังสองอ่ะ ที เอ็น อยู่ไหนจ๊ะ นี่ ที เอ็น อยู่ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่มีค่าสี่นะครับแต่ต้องเอาสี่ไปยกกำลังอะไรด้วยยกกำลังสองด้วย นะฮะ ฝั่งซ้ายเหลือเป็น โอ ที ยกกำลังสองเขียนมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นคิดเลขนะครับ แปดสิบจะไปลบกับใครสี่ยกกำลังสองนะครับห้ามตอบแปด สี่ยกกำลังสองคือเอาสี่มาคูณกันกี่ครั้งสี่มาคูณกันสองครั้งสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ครับสิบหก ฝั่งซ้ายยังเป็น โอ ที ยกกำลังสองอยู่ นะครับ ขออนุญาตลบอันเก่าออกตรงนี้นะฮะ จากนั้นคิดเลขต่อครับ โอ ที ยกกำลังสองนะครับก็เท่ากับแปดสิบลบสิบหกได้เท่าไหร่ ห้าสิบอะไรนะ ห้าสิบสี่หรือหกสิบสี่ หกสิบสี่ ถูกต้องไหมครับ แปดสิบไปลบสิบก่อนเหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบไปลบหกเหลือหกสิบสี่ นะครับ จากนั้นหา โอ ที เดียวนะฮะ โอ ที เดียว นะครับ โอ ที เดียวเราทำไงให้ กำลังสองมันหายไปนะ take อะไรนะ take square root เข้าไปกี่ฝั่งนะ เข้าไปสองฝั่ง และเราก็มองครับว่าเฮ้ยหกสิบสี่เราสามารถมองได้เป็นเลขอะไรคูณกันสองตัว เลขอะไรนะ แปดคูณอะไรนะ แปดคูณแปดนะแปด แปด หกสิบสี่นั่นเอง ดังนั้น นะครับการถอด square root สองตัวดึงมาหนึ่งตัวแปดคูณแปดดึงมาหนึ่งตัวก็เหลือแปดเฉยๆใช่ไม่ใช่ ใช่ นะครับ ซึ่งในที่นี้ โอ ที นักเรียนกลับไปดูนะ โอ ที โอ ที คือใคร โอ ที คือใคร กลับไปดูฮะ ดูที่รูป นี่ขออนุญาตรูปลบไอ้ที่มันรกๆออก ปึ๊ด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  ปึ๊ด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  ปึ๊ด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 นี่ โอ ที ก็คือค่าอะไรนั่นเอง ค่า x นั่นเอง นี่หลุดแล้วนะฮะ โอ ที ก็คือค่า x นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ตอบแปดเรียบร้อย ไม่ยากจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้แล้ว x เท่ากับแปด นะครับ ต่อไปหาค่า y ครับ เขาเริ่มต้นให้น่ารักมาก หาค่า y ต่อ จากอะไรเอ่ย จาก โอ เอ็ม ส่วนอะไรนะ ส่วน โอ ที ที่โจทย์บอกนะ ไกด์ไลน์มาให้แล้ว เท่ากับอะไรวะนักเรียนนะครับ เท่ากับอะไรนักเรียน เมื่อกี้เรารู้อะไรแล้ว นะ กลับไปดูที่ สมการตั้งต้นอันแรกเลยที่มันสมในกัน เรารู้ โอ ที แล้วอ่ะจดไป เรารู้ โอ ที แล้วเท่ากับแปด ใช่ไหมนักเรียน เท่ากับแปด รู้ โอ ที แล้วเท่ากับแปด รู้อะไรอีก รู้อะไรอีก รู้ เอ็น โอ แล้วเท่ากับสี่รูทห้านะ รู้ เอ็น โอ แล้วเท่ากับสี่รูทห้า อ่ะ นะ ปื๊ด นี่สิ่งที่เรารู้คือตรงนี้ อืม เมื่อกี้เขาขึ้น M O M กับ โอ ที มาให้ ทีนี้เราจะเลือกอันไหนไปใช้นักเรียนที่ง่าย เรารู้อะไรแล้ว โอ ที รู้แล้ว นะครับ โอ ที รู้แล้ว รู้ เอ็น โอ ก็รู้แล้วนะครับ เอ็ม เอ็น รู้ไหม เอ็ม เอ็น รู้ไหม ดูดิ ดูจากรูปแล้ว เอ็ม เอ็น รู้ไหม เอ็ม เอ็น ก็รู้ ใช่ไหม เอ็ม เอ็น ก็รู้ นี่ เอ็ม เอ็น ก็รู้ นะครับ ถามว่ารู้ทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ย ถามว่า โอ เอ็ม จะไม่รู้เหรอ นะครับ เพราะว่า โอ เอ็ม มันคืออะไร โอ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยนะ มันก็คือค่า y นั่นเอง ดังนั้นครูจึงทำไมครับ จับตรงเนี้ยมาเท่ากันได้เลยนะครับ แล้วแทนค่ามาลงไป นะครับ ก็จะกลายเป็น โอ เอ็ม ส่วน โอ ที ที่โจทย์กำหนดมาเมื่อกี้เนี้ย ก็เท่ากับ เอ็ม เอ็น ส่วน เอ็น โอ เห็นไหมต้องพิจารณาแบบนี้ด้วย นะฮะ ไม่ใช่เขียนสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับ จากนั้นแทนค่าที่เรารู้ เอาลากมันกลับลงมา ลากมันกลับลงมา ตืด เอามันลงมา เรารู้อะไรบ้างแล้ว เรารู้ โอ ที นะ นะ โอ เอ็ม มันคือค่าอะไรนักเรียน โอ เอ็ม มันคือค่า y ใส่ลงไป โอ ที มันคือค่า แปด เอ็ม เอ็น เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ลืมไปแล้ว เอ็ม เอ็น สี่ป่ะ ไม่ใช่ เอ็ม เอ็น ยี่สิบ ใช่ป่ะจากรูปเมื่อกี้เนี่ยข้างบนเนี่ย เอ็น โอ คือสี่รูทห้า นี่ ใส่เข้าไป จากนั้นอยากรู้ค่า y นะง่ายมาก y เดียวครูจึงย้ายแปดไปฝั่งนู้น แปดเป็นส่วนอยู่กรุณาย้ายไปคูณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นยี่สิบ ส่วนด้วยสี่รูทห้าอยู่ดีอยู่แล้ว จับไปคูณแปด เนาะ โอเคทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับให้สวยงามโดยใช้แม่สี่ตัด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบโอเคไหม มันก็จะเหลืออะไรคูณอะไรครับข้างบนเหลือห้าคูณกับแปด ห้า แปดเท่าไหร่ครับแปด ห้า สี่สิบ ข้างล่างส่วนด้วยรูทห้า นะครับฝั่งซ้ายเป็น y ในทางคณิตศาสตร์เขาบอกว่าตัวส่วนติดรูทไม่สวยครับเขาจึงจัดการคูณเข้าไปด้วยตัวล่างดูนะ คูณด้วยรูทห้าทั้งเศษและอะไรฮะ และส่วน นะครับมันให้กี่บรรทัดเนี่ยครูก็ไล่ไปเรื่อยเลย นะเอาไม่เป็นไรหลายบรรทัดได้อยู่ นะครับ จัดการคูณครับฝั่งซ้ายเป็น y ตัวบนครับสี่สิบคูณรูทห้าก็ได้สี่สิบรูทห้าถูกต้องไหมครับ สี่สิบคูณรูทห้าก็ได้เป็นสี่สิบรูทห้า ข้างล่าง รูทห้าคูณรูทห้ามันเป็นแบบนี้นักเรียน นี่ นะ นี่รูทห้าคูณรูทห้ามันคือสามารถเอาไปรวมกันได้ถูกต้องป่ะ อืมอันนี้แบบละเอียดเลยเนาะ ดังนั้นอีกบรรทัดหนึ่ง สี่สิบรูทห้าข้างล่างถอดออกมาก็เหลือห้าเดียวถูกต้องไหม ทันไหม สองตัวดึงออกมาหนึ่งตัวถูกต้องไหมนักเรียน นะ สุดท้ายแล้วตัดทอนให้สวยงามนะครับเอาแม่ห้าตัดกับสี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้าอะไรสี่สิบ ห้า แปด สี่สิบเลขที่ออกได้แก่ค่า y at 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 แปดรูทห้านั่นเองครับ เป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว นะครับจบกระบวนการนะครับกรุณาฟังให้จบนะ ถ้าฟังไม่จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทำไมเอ่ย เปิดคลิปซ้ำโอเค ตามนี้